มาบ้านเชียงแล้วอิ่มมาก
มาแล้วอิ่มกายใส่ผ้าคามแล้วดูเท่ดูและเก๋ไม่เหมือนใคร
มาแล้วจะอิ่มภูมิเพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องภูมิปัญญาจ้า
อิ่มอะไรก็ไม่สู้อิ่มท้อง อิ่มอร่อยกับรสชาติดั้งเดิมของบ้านเชียงค่ะ
มาแล้วจะอิ่มเอม มีแต่ความคื้นเครงเอาเพลงมา
บ้านเชียงเป็นเมืองวัฒนธรรมเก่าแก่ พวกเราดูแลหม้อลายของเก่าเขียนสี ชื่อดังไกลทุกคนทั่วโลกรู้ดีไหลายงามล้ำจริงนี้ มีความ
มาแล้วเติมสุขให้เต็มอิ่มจนพุงกางกับพวกเราชาวบ้านเชียง
เล่าเรื่องภูมิใจ
ชุมชนไทย
ชุมชนเท่